มีเหล่าคุกกี้ที่ต้องการความสุขเยอะจริงๆเลย ยินดีต้อนรับพวกท่านเข้าสู่สวรรค์น้ำตาล ข้าคือผู้ดูแลสวรรค์ที่คอยส่งมอบความสุขแห่งนี้ สิ่งเดียวที่ข้าต้องการ ก็คือความสุขของท่านไงล่ะ เดี๋ยวข้าจะช่วยนำให้เป็นคุกกี้ที่มีความสุขตลอดไปเอง ตั้งใจวันนี้ มีความสุขวันหน้า แต่ถ้าเที่ยวเล่นวันนี้ ก็จะมีความสุขวันนี้เลยนะ <laughs> อย่าลืมหาความสุขให้ตัวเองกันด้วยนะ เปิดเทอมใหม่ หัวใจอยากพัก <laughs> เหนื่อยนักก็พักหน่อย เหนื่อยหน่อยก็พักเลย เอาล่ะ คุกกี้ทั้งหลาย ไม่ต้องกลัวนะ จากนี้ไป ก็สนใจแค่ความสุขของเจ้าอย่างเดียวก็พอแล้ว บ้างก็เรียกความสุขนี้ว่า ความเกลียดค้าน ความสุขอยู่ไม่ไกล มาหาได้ใน cookie run Kingdom อุ๊ข้าลืมไป ข้าชื่อ cookie eternal sugar อย่าลืมไปส่งข้ากันด้วยนะ